ลดอาการแสบท้องด้วยน้ำดื่มอัลคาไลน์นะคะ อาการแสบท้องนะคะ ร้อนท้องมักทำให้หลายคนเนี่ยหงุดหงิดใจนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยถ้าเกิดขึ้นในเวลาช่วงกลางคืนนะคะ ช่วงพักผ่อนเนี่ยก็จะทำให้นอนไม่หลับนะคะ สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องลุกขึ้นมาทานยานะคะ แต่อีกทางเลือกหนึ่งนะคะก็คือการดื่มน้ำอัลคาไลน์นั่นเองนะคะ น้ำอัลคาไลน์เนี่ยมีฤทธิ์เป็นด่างนะคะ ที่จะช่วยปรับสมดุลของกรดในกระเพาะอาหารนะคะ ที่อาจเกิดการสะสมของกรดมากเกินไป จนลามทำให้เกิดอาการแสบท้องนั่นเองนะคะ หรือว่ากระเพาะอาหารที่มีทั้งกรดนะคะและแก๊ส เราจึงต้องเลือกดื่มน้ำอัลคาไลน์นะคะ ที่มีค่า pH นะคะ 8.0 นะคะ ที่สูงกว่าน้ำดื่มปกตินะคะ ดังนั้นเนี่ยทางเลือกที่นอกจากการทานยาแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเลือกดื่มน้ำอัลคาไลน์เพื่อช่วยลดอาการแสบท้องได้นั่นเองนะคะ